พัสดุมาส่งแล้วค่ะ เย้ว้าวว้าวกระเป๋าสตางค์แบรนด์คนไทยนะคะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบเล็กๆน่ารักกระทัดรัดนี่ก็ยังไม่เห็นของจริงนะคะ แต่ว่าเห็นในรูปแล้วมันน่ารักสวยมากค่ะเราก็เลยนี่ลองสั่งมาดูนะคะ เพิ่งได้ของมาวันนี้ด้วยนะคะ ก็คือพี่ขนส่งก็คือจำได้แล้วว่าบ้านนี้สั่งของบ่อยนะคะ สั่งของหลายอย่างมากเลยค่ะ มา เดี๋ยวต้องแกะดีๆนะคะ กล่องภายนอกก็คือดีมากเลยนะคะ โอ้โห มาลองดูกันค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง โอ้เปิดมาแบบนี้เลยนะคะ ว้าว เป็นไงบ้างคะโอ้ ยังไม่ถึงค่ะทุกคน ก็มีนี่ค่ะนี่ค่ะ แบรนด์คนไทยนะคะ คนไทยเก่งนะคะนี่ ต้องสนับสนุนคนไทยเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ข้างในโอ้เขาก็ห่อกระดาษมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ว้าวทุกคน ว้าว ว้าว ว้าวสวยมาก สวยมาก สวยมากๆค่ะ ว้าวทุกคน มันว้าวมากค่ะโอ้ โอ้ โอ้แบบนี้เลย โอ้กระเป๋าอู้ใหญ่กว่าที่คิดนะคะ เป็นใบกลางค่ะ ช่องก็คือสามารถใส่แบบแบงค์พันได้แบบไม่ต้องพับเลยนะคะ มีอะไรข้างในด้วย อ๋อ ไป ใส่แบงค์พันโดยที่ไม่ต้องพับเลยนะคะ แล้วก็นี่ สามารถใส่เหรียญลองเปิดดูค่ะ ใส่เหรียญค่ะ แล้วก็ใส่บัตรได้เยอะมาก เยอะมากๆนี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นรุ่นแบบ original ค่ะ ของเขาทางร้านนี้นะคะ ใส่บัตรได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ โอ้ใส่แบบ จุใจเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว ค่ะ เหมาะสำหรับออมนะคะ เพราะออมเป็นคนแบบพกบัตรเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มาเปิดพรีวิวค่ะ คร่าวๆนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ออมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ลาไปกับหนุ่มนอน